นับเป็นวาระสำคัญในโอกาสครบรอบหนึ่งทศวรรษ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ 5 และการประชุมวิชาการนานาชาติเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และขับเคลื่อนการศึกษาสู่อนาคต โดยมีครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ 11 ประเทศ พร้อมด้วยสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ประเทศมองโกเลีย และราชอาณาจักรภูฏาน ผู้แทนทางการศึกษาจากประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี กระทรวงศึกษาธิการ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงมหาดไทย และองค์การระหว่างประเทศ และครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รุ่นที่ 1 ถึง 5 ทั่วประเทศ มาร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท ด้วยความร่วมมือจากกระทรวงการต่างประเทศ ได้ประสานให้ดำเนินการจัดการประชุมแบบผสมผสาน ไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทย พร้อมด้วยตัวแทนกระทรวงและหน่วยงานด้านการศึกษาในกลุ่มประเทศสมาชิก ในโอกาสนี้ทรงรับฟังการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รุ่นที่ 5 ใน 5 กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มการศึกษาพิเศษ กลุ่มภาษาอังกฤษ กลุ่มคณิตศาสตร์ กลุ่มการบริหารจัดการโรงเรียน และกลุ่มการมีส่วนร่วมของชุมชน และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในวาระอันเป็นสิริมงคลบรรจบครบหนึ่งทศวรรษของมูลนิธิ จึงได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ชุด ภาษาพาสนุก มาบรรเลงร่วมกับวงดนตรีผสมผสาน จากครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับวงสายใยจามจุรี และนักดนตรีจากชมรมดนตรีสากล สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หลังจากนั้น เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการการแสดงผลงานของครูในมูลนิธิ และทรงมีปฏิสันถารกับครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ที่ร่วมถวายของที่ระลึกและส่งเสด็จ เวทีวิชาการนานาชาติ จัดให้มีกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการศึกษา โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ จากราชอาณาจักรภูฏาน ประเทศมองโกเลีย และสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ และการนำเสนอในหัวข้อ ก้าวสู่สถาบันพัฒนาครู รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี โดยคุณฉั่ว ลิมเยนชิง อดีตผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาครู ประเทศสิงคโปร์ การดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รุ่นที่ 5 ปี 2566 และครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในรุ่นที่ 1 ถึง 4 ของแต่ละประเทศ เป็นผู้นำเสนอประสบการณ์และความรู้ผ่านกิจกรรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูในเครือข่ายมูลนิธิ และการนำเสนอบทเรียนการทำงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประเทศฟิลิปปินส์ในการประชุมเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครั้งที่ 3 โดยมีผู้กำหนดนโยบาย นักการศึกษา และผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก ในการร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและนวัตกรรม ในขณะนี้ทางมูลนิธิเดินทางเยี่ยมเยียนครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และพบผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการในประเทศสมาชิก เพื่อติดตามการทำงานของครู และหารือต่อความร่วมมือในการสนับสนุนการขยายผลการทำงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในประเทศสมาชิก และได้มีการเดินทางเยี่ยมเยียนประเทศสมาชิกใหม่ คือ ราชอาณาจักรภูฏาน และสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การสรรหาและคัดเลือกครู สู่การรับพระราชทานรางวัลในปี 2568 ต่อไป มูลนิธิได้ดำเนินการจัดการกิจกรรมเสวนาสัญจร การศึกษาเพื่อสังคมฐานความรู้ การเข้าถึงการศึกษาและการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประเทศกัมพูชา ทั้ง 5 รุ่น ตัวแทนชุมชน หน่วยงานท้องถิ่น ร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงศึกษาธิการ เยาวชน และกีฬา ประเทศกัมพูชา ร่วมเสวนา การสนับสนุนให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมเป็นวิทยากรในการประชุมนานาชาติ ในหัวข้อ Collective Leadership: The Key to Success for the Future การเดินทางเยี่ยมเยียนประเทศไทย เพื่อศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอน พร้อมด้วยจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้กับครูภาษาอังกฤษ ระดับปฐมวัย และประถมศึกษาในสังกัดกรุงเทพมหานคร ของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี พร้อมด้วยคณะครู และเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการ ประเทศบรูไนดารุสซาลาม ณ โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ครูไซฟูนิสาน เจอิสมาเอล ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประเทศมาเลเซีย ได้เยี่ยมชมการบริหารจัดการห้องเรียน การใช้แนวคิด Edutainment พร้อมแลกเปลี่ยนวิธีสอนคณิตศาสตร์ ณ โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ครูไพสนิท ปัญญาสวัสดิ์ได้นำคณะครูและนักเรียน ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ณ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี เพื่อบูรณาการมรดกภูมิปัญญา สู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน อันเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากที่คณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ได้ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์ป่องคำ สปป.ลาว ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนประถมศึกษาคำรือครอง จังหวัดกำปงชนัง ประเทศกัมพูชา เดินทางศึกษาดูงาน การบริหารจัดการของโรงเรียน และกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ ณ โรงเรียนเมืองสุรินทร์ และมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนสะท้อนความคิด ระหว่างครูไทยและครูกัมพูชา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนครูรางวัล ไปสู่การจัดทำข้อตกลงการเป็นโรงเรียนคู่พัฒนา ในการพัฒนาการศึกษาร่วมกัน ความร่วมมือระหว่างครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในการสร้างเครือข่ายไร้พรมแดน โดยสนับสนุนให้ครูไซนุสดีน ชาการิยาดำเนินงานโครงการ Global School Partnership ร่วมกับครูตันถิตัวยุง โดยมีตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจากประเทศมาเลเซีย และโรงเรียนในประเทศเวียดนาม ร่วมมือส่งเสริม สร้างการเรียนรู้สำหรับนักเรียนบนฐานโครงงาน และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสื่อสาร เพื่อสร้างการเรียนรู้ระหว่างนักเรียนและครูของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการขยายกิจกรรมดังกล่าวไปสู่โครงการ Global School Connection ร่วมกับครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประเทศกัมพูชาดำเนินงานสร้างเครือข่ายครู และโรงเรียนระหว่างประเทศมาเลเซีย และกัมพูชา ในการร่วมสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ เวียงจันทร์ คณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคม และภาคเอกชนไทยในสปป.ลาว ลงพื้นที่โรงเรียนประถมศึกษาเพียใหม่ แขวงเซกอง สปป.ลาว ในการซ่อมแซมและปรับปรุงสภาพโรงเรียนที่ทรุดโทรม อันเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศเมียนมา มูลนิธิได้ติดตามช่วยเหลือด้วยการประสานผ่านสถานเอกอัครราชทูต และหน่วยงานด้านมนุษยธรรม เพื่อช่วยเหลือด้านอาหาร เสื้อผ้า ยา อุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนของครูจอซินออง และครูไอชูวิน ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประเทศเมียนมา โดยภาคเอกชนไทยในประเทศเมียนมาให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา และสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือความเป็นอยู่ของนักเรียนตามความจำเป็น ในวาระโอกาสครบรอบ 75 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทย ฟิลิปปินส์ได้เกิดการทำงานร่วมกับสถานทูตไทย ณ กรุงมะนิลา ในการสนับสนุนครูรางวัล และขยายผลโครงการผ่านการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนไทย ในประเทศฟิลิปปินส์ได้แก่ โครงการซ่อมบ้านนักเรียนในครอบครัวที่ยากลำบากของครูเจอวิน วาเลนเซีย และสนับสนุนโครงการรถห้องเรียนเคลื่อนที่ของครูซาดัส บีมินันดัง และการส่งเสริมการศึกษาของเด็กชาติพันธุ์ของครูเฮซุส อินซิลาดา รวมถึงความร่วมมือทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาเครือข่ายครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี มูลนิธิร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้มีการสนับสนุนการขยายผลของครูไทยในมูลนิธิรุ่นที่ 5 ปี 2566 โดยจัดให้มีโครงการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน โดยมีมูลนิธิศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบและดำเนินโครงการ การขับเคลื่อนการเรียนรู้ของครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศไทย ผ่านกิจกรรมเสวนาสัญจรในพื้นที่ตามโจทย์การพัฒนา เช่น เปิดโลกการเรียนรู้ บทบาท สกร ในการสร้างโอกาสการศึกษาและพัฒนาชุมชน และดนตรี สุนทรีแห่งการค้นพบ เส้นทางชีวิตที่ขีดเขียนด้วยท่วงทำนอง การเสวนาได้จัดขึ้นในรูปแบบผสมผสาน ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อร่วมนำเสนอบทเรียน เผยแพร่ผลงานครู สู่การขับเคลื่อนการศึกษาในวงกว้างต่อไป ภายหลังกิจกรรมได้นำไปสู่การทำงานร่วมกันของเครือข่ายครูในมูลนิธิ ได้แก่ การร่วมกันพัฒนา โครงการนวัตกรรมสู่ชุมชน เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กที่มีความต้องการพิเศษทำให้เกิดการทำงานร่วมกันของนักสหวิชาชีพ ศูนย์การศึกษาพิเศษ และนักศึกษา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตามลักษณะความบกพร่อง ให้มีพัฒนาการสมวัย โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนไทย เพื่อเด็กในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง สภากาชาดไทย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันอุดมศึกษา ด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายครูในมูลนิธิ เข้ามาร่วมเป็นกำลังดำเนินงานในการสร้างการเปลี่ยนแปลง และเกิดผลกับนักเรียนและเป็นนกลไกขับเคลื่อนงานร่วมกับภาคีในพื้นที่ กิจกรรมของคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคม โดยนายอิสระว่องกุศลกิจ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคม พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ เดินทางเยี่ยมเยือน ครูประทิน เลี่ยนจำรูน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสนับสนุนการจัดการศึกษาในสาขาไมซ์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ธุรกิจสปา และความงาม รวมถึงเยี่ยมชมชุมชนบ้านบางพัด ที่ครูเข้าไปช่วยฟื้นฟูอาชีพหลังประสบภัยสึนามิ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ได้ให้นายฮวนมิเกล ไมลูส อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการประเทศฟิลิปปินส์และทีมคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผู้จัดทำหนังสือถอดบทเรียน องค์ความรู้จากครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีมาแล้ว 5 เล่ม ซึ่งเป็นการรวบรวมประวัติ และถอดบทเรียนจากผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในทุกรุ่น นอกจากนี้ มูลนิธิยังได้จัดทำหนังสือ อันดนตรีมีคุณทุกอย่างไป และเอกสารสื่อวิชาการ โดยร่วมกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันรามจิตติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ในการผลิตและเผยแพร่เรื่องราวของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และกิจกรรมด้านการขยายผลทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อมุ่งขยายผลไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับครู และนักศึกษาวิชาชีพครู มูลนิธิยังได้ขับเคลื่อนผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในประเด็นการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสื่อสารสร้างการขับเคลื่อนให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาในวงกว้าง มูลนิธิได้ดำเนินการจัดสรรหาครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ของประเทศไทย ตามหลักเกณฑ์ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์และเป็นครูผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา โดยคณะกรรมการคัดเลือกส่วนกลางได้ทำหน้าที่พิจารณา กลั่นกรอง และศึกษาข้อมูลเชิงลึก เพื่อเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญศิษย์ ในกระบวนการสรรหาครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง 14 ประเทศ ทางมูลนิธิได้รับความช่วยเหลืออย่างดียิ่งจากกระทรวงการต่างประเทศ เอกอัครราชทูต และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการในประเทศสมาชิก ได้มีการสรรหาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล ในการนี้ทางมูลนิธิได้รับการเสนอชื่อ ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2568 มาแล้วทั้ง 14 ท่าน นับจากก้าวแรกจนถึงปัจจุบัน มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รู้สึกยินดียิ่งที่ได้ดำเนินงานมา โดยมีครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจาก 14 ประเทศ เป็นเครือข่ายครูที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตศิษย์อันเป็นพลังสำคัญในการส่งเสริมคุณค่าวิชาชีพครู ที่จะร่วมสร้างคุณูปการต่อการศึกษาสำหรับการดำเนินงานเพื่อก้าวสู่ทศวรรษต่อไป